สวัสดีทุกคนเด้อวันนี้พวกเราจะมาเที่ยวป่าหน้าแล้งกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะเจออะไรบ้างก็ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยไม้สุกเต็มต้นเลยนู่น รอยกระรอก กัดกินข้างบนหล่นเต็มเลย ร่วงเต็มเลย เต็มเลย
น้องเต็ม ข้างล่าง
โอ้ ร่วงมาจากด้านบนนู่น
ต้นมันยังไม่ครบหมดเลยเขียวอยู่
ไม่รู้เป็นผลไม้อะไรเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยดู รอยกระรอก ด้านในจะเป็นเม็ด
มันยังไม่เกิด เนี่ยนะยังขาวๆอยู่
กระรอกจะกินเม็ดด้านในเนี่ย
ปลูกมันจะงอก ไอ้โพรงอะไรนี่นะ
พงกระรอกมั้ง
เออเอาตลก
เป็นโพรงหลบภัย พวกสัตว์ป่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย โพรงหลบภัยพวกกระรอกพวกกระแตครับเนี่ย เวลาเห็นเหยี่ยว ตัวพวกกระรอกกระแตก็จะวิ่งมาหลบภัยอยู่ในเนี่ย นู่น ทะลุไปด้านบนนู่นครับ เป็นโพรงทะลุ ขึ้นไปด้านกิ่งบนนู่น อลังการ สวยมากเลยครับ ไป ด้านล่างเป็นลำคลองครับนู่น ทางลาดชันเดินลำบากเดี๋ยวเราก็จะเดิน เลาะไหลคลองไปเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาเจอต้นสมุนไพรแล้วพี่น้องเด้อ เป็นเถาวัลย์อ้อยสำสวนครับนี่ โคตรใหญ่อลังการเลยครับ เนี่ย เป็นสมุนไพรแผนโบราณเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ดู อายุเกือบ100 ปีแล้วครับ โอ้ ใหญ่มากเลย ดูโคนต้น เครือทอดยาวไปด้านนู้น แล้วก็มาเนี่ย ต้นโคตรใหญ่เลยครับ ครับอ้อยสามสวนก็เป็นยาสรรพคุณแก้ท้องผูกครับ เป็นยาแก้ท้องผูก เป็นยาขับถ่าย เขาก็จะใช้ ส่วนเปลือกนะครับไปฝน กินกับน้ำประมาณ2 คืนครับ ก็จะทำให้ท้อง ระบาย นี่
ถ่ายง่ายเนี่ย
ถ่ายง่ายนี่
อืม
ลองกินดู ลองชิมดู
เอาลองดูดู
เป็นไงมีรสยังไง
หวาน
รสหวานเนาะ
หวาน
นี่อ้อยสามสวนของแท้
อืม
หวานเจี๊ยบเลย
เป็นไงรสชาติ
หวานหวาน
ออกหวานหวาน
ออกมันหวาน
อืมหวานเหมือนน้ำตาลเลย
นี่อ้อยสามสวนของแท้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ทุกอย่างมันกินสม
เดี๋ยวเราจะตัดเอาไปสัก กิ่งหนึ่งเนาะ
เป็นง่ายเนาะเด็ด
ไป ลูกวาน
โดนเต็มเลย
หวานกิ่งกลางดงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
อย่างสวยเลย
เต็มเลย เอาถุงใส่
มีถุงไม่ใส่ก็ได้นะ
หวานนี่ก็ใช้กันเขียวได้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไป เต็มเลย ลูกสวยๆเลย
หายากนะ
<laughs> ต้นอีลอก กำลังเป็นดอก
นี่ยังดู เต็มเลยเนาะ มีแต่ลูกสวย นี่นะ
เต็มเลย
นี่เป็นลูก
ตีนะ โอเค
แต่ยังดูไม่ได้ ห้องนี้
เจอรังกระรอก รังหนูหรือเปล่า รังกระรอกก็รังหนูมัน
เป็นโรค หนูไม่อยู่สูงหรอกเนาะ
มันทำรังอย่างดีเนาะ
<laughs> ทำบ้านอยู่ เลยนกนอนตรงไหน
รอยหนูครับ
เลยนกมานอน เอ๊ะ ทอด
เห็ดหลินจือ
ตัวหอย เราหอย ไม่พอ มีที่กันเอามา
เจอนกกำพักครับ เมื่อสักครู่บินลงอยู่เนี่ย บินขึ้นไปนู่นเมื่อกี้ ให้ทีมงานไปรับด้านหน้านู้น ตอนนี้ก็ให้ทีมงานเดินไปด้านนู้น ไปไล่นกกำพัก ให้มันบินมาทางนี้ เมื่อสักครู่นี่บินมาผ่านมาเนี่ย ถ่ายไม่ทัน มาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงนี้ มันออกไปแล้ว ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพักทำอยู่ทำกินกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานกำลังก่อไฟครับ วันนี้เราก็เอาไก่มาจากบ้านครับ มาย่างกินเป็นกับข้าวกันวันนี้ โอ้ทีมงานกำลังก่อไฟกัน โอ้อยู่ ครับวันนี้เราก็เอาไก่มาจากบ้านครับมาทำกับข้าว ครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังย่างไก่กันเด้อพี่น้องเด้อ
เจอความร้อน เหลือนี่เนาะ เออ เดี๋ยว เห็นแล้วนี่โดนไฟเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็ไก่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย เออ อ๊บ ไป โอ้ย หอมฉุยเลย
หลับเลย
อ่ะ ทะลุออก
อ่า
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ตำมาจากบ้าน นี่สดๆตำกระเทียม ใส่ใบผักชีได้เนี่ย อ้าว
ร้อน
ร้อนๆเลยเนาะ
ร้อน
อ่ะชิค
โอ้เนื้อ ดูเนื้อ
เนื้อแน่นตึ๊บเลย ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวด้วยกันเด้อ
กินข้าวกินข้าวแซ่บๆเลยนะ อ่ะดึง ดึงชิ้นเล็กๆ กินคำโตๆ เนื้อแน่นเนื้อนุ่มดีครับ
อร่อย
นี่ <laughs> ขาเดียวก็อิ่มเลยเนี่ย เออ อืม
อร่อย แดงไหมแดงไหม
แตงโมแตงโม
แดง
นี่
<laughs> รุ่นกัน แดงไม่แดง
นะ เอาซ้อนนะขาลงยาว
ชอบนะ
ยาวยาวยาวนี่แหละ
ไม่ชอบนะ
กินได้ก่อน
เดี๋ยวจะฝามา
ไม่เจ้าป่าอันไหน
เดี๋ยวฝา
เออ
หวานไหม
หวาน
มันก็เลยหวาน
เก็บก่อนเนาะ หางตังแดงครับเป็นหางตังแดง
ฮะ
หวานเนาะ
หวาน อร่อยเลย <laughs> ได้เลย หัวเราะ
หวานไหม
พอ
ไม่ไม่ก็ไม่หวาน
ไม่เป็นทรายเลย
ฮะ
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวดับไฟก่อน ก่อนออกจากป่าก็ต้องดับฟืนดับไฟครับ เพื่อป้องกันไฟไหม้ป่า เตรียมเก็บสัมภาระ
เต็มเลย ดูดิ โอ้ยเก็บของ
เก็บของเก็บสัมภาระได้แล้วตอนนี้
นี่เลยนี่เลย หัวฝากไว้เลย
โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทีมงานทศพลด้วยเด้อพี่น้องเด้อโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บาย